สวัสดีค่ะ รับชมทันข่าวเวลา 10 นาฬิกากับดิฉันชนิการสุพิทยาพรกันสักครู่สำนักงานตรวจคนเข้าเมืองเว้นปรับ Overstay ช่วยต่างชาติติดน้ำท่วมใต้ 8 จังหวัด สถานการณ์อุทกภัยรุนแรงระดับวิกฤตในพื้นที่ภาคใต้พบว่ามีนักท่องเที่ยวต่างชาติประสบภัยติดอยู่ในพื้นที่พักโดยเฉพาะในเขตอำเภอหาดใหญ่และมีนักท่องเที่ยวต่างชาติจำนวนมากไม่สามารถเดินทางได้เนื่องจากน้ำท่วมปิดเส้นทางทำให้ไม่สามารถเดินทางออกนอกราชอาณาจักรตามวันเวลาอนุญาตได้ทันซึ่งต้องถูกเปรียบเทียบปรับวันละ500 บาทตามพรบคนเข้าเมืองทำให้ชาวต่างชาติที่เข้ามาท่องเที่ยวได้รับความเดือดร้อนผู้บัญชาการสำนักงานตรวจคนเข้าเมืองจึงมีคำสั่งให้เจ้าหน้าที่ตรวจคนเข้าเมืองประจำด่านเข้าออกยกเว้นการเปรียบเทียบปรับเฉพาะคนต่างด้าวที่ประสงค์จะเดินทางออกนอกราชอาณาจักร แต่ประสบภัยพิบัติน้ำท่วมในพื้นที่ภาคใต้ 8 จังหวัดตั้งแต่วันที่ 20 พฤศจิกายนถึงวันที่ 31 ธันวาคม 2568 นอกจากนี้ต้องเร่งปรับฟื้นฟูสภาพพื้นที่ที่ทำการตรวจคนเข้าเมืองหลังน้ำลดเพื่อสามารถให้บริการประชาชนได้อย่างรวดเร็วด้วย พันเอกปองกูลสุทธิเบญจสกุลผู้บังคับกองพันมณฑลทหารบกที่ 42 ได้นำกำลังลงพื้นที่ให้การช่วยเหลือประชาชนที่ได้รับความเดือดร้อนจากอุทกภัยในพื้นที่อำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาสนับสนุนในการแจกจ่ายอาหารและเคลื่อนย้ายผู้ป่วยให้กับประชาชนในพื้นที่ที่ได้รับผลกระทบทั้งนี้หน่วยงานยังเฝ้าระวังในพื้นที่อย่างต่อเนื่องเพื่อความปลอดภัยของพี่น้องประชาชน สำนักข่าวต่างประเทศรายงานว่าเกิดเหตุแผ่นดินไหวขนาด 6.0 ในเมืองแองเคอเรจรัฐ阿拉สกาของสหรัฐเบื้องต้นไม่มีรายงานความเสียหายที่รุนแรงและไม่มีคำเตือนคลื่นสึนามิจากระบบเตือนภัยสึนามิของสหรัฐด้านกรมขนส่งของรัฐ阿拉สกากำลังตรวจสอบความเสียหายที่อาจเกิดขึ้นกับทางหลวงสะพานอุโมงค์รวมทั้งสนามบินในพื้นที่โดยขณะนี้ยังไม่พบความเสียหายที่โครงสร้างพื้นฐานหลักหลังเกิดแผ่นดินไหวแต่อย่างใดเหตุแผ่นดินไหวครั้งนี้นับเป็นเหตุแผ่นดินไหวครั้งใหญ่ที่สุดที่เคยเกิดขึ้นที่พื้นที่ตอนกลางใต้ของ阿拉สกานับตั้งแต่ปี 2564
รู้ไหมคะ อาหารธรรมดาธรรมดา ใส่อะไรถึงจะอร่อย ไม่ว่าจะผัด จิ้ม เหยาะซอสปรุงรสอาหารลุงหนวดฝาส้มตราภูเขาทอง ขวดนี้ขวดเดียวก็เอาอยู่ค่ะ หอมอร่อยทุกเมนู
ดึงจนเป็นเส้น บะหมี่ที่มีคุณภาพเส้นต้องเหนียวนุ่มอร่อยฟิน บะหมี่นายห้างเพ้งความอร่อยในตำนาน
ซอสปรุงรสฝาเขียวตราภูเขาทอง ซอสปรุงรสฝาเขียว เข้มข้นเข้าเนื้อ เพราะทุกจานมีเรื่องราว
ลูกชิ้นที่ดีมีคุณภาพ เนื้อต้องไม่แข็งไป ไม่นิ่มไป กินแล้วอร่อยติดใจ
โอ้โห สั่งพิเศษลูกชิ้น
คิดถึงลูกชิ้น คิดถึงนายห้างเพ็ง
คุณผู้ชมคะททบ 5 เปิดช่องทางรับแจ้งเหตุและส่งภาพความเดือดร้อนช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัยหากประชาชนอยู่ในพื้นที่น้ำท่วมต้องการอพยพหรือขนย้ายสิ่งของผ่านทางเพจ Facebook TV5HD Online ขณะที่ศูนย์ประสานงานช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัยซึ่งจัดโดยรัฐบาลรับสมัครจิตอาสาเรือสกูตเตอร์พร้อมคนขับสามารถร่วมบริจาคได้ที่พิพิธภัณฑ์กองทัพอากาศโดยติดต่อได้ที่พลโทอดุลบุญธรรมเจริญรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงกลาโหมได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ 0964593954 สำหรับช่วงนี้หมดเวลาของทันข่าวแล้วสวัสดีค่ะ